ตอนนี้คือฟูขึ้นมากเลยค่ะ ไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเนยอยู่ที่lotteclinicค่ะ วันนี้นะคะเนยมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับปัญหาใต้ตาของเนยค่ะ เพราะว่าเนยนะคะเป็นภูมิแพ้ใต้ตาคล้ำมากหมดความมั่นใจ แล้วก็ถ่ายรูปคือไม่มีมุมมองไหนเลยที่ดีนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปปรึกษาคุณหมอกันดีกว่าค่ะ
วิธีการแก้ปัญหาพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเติมเป็นพวก filler นะครับเขาเรียกว่าเป็นกรด hyaluronic acid เพื่อให้เนื้อ filler เนี่ยฟูขึ้นมา แล้วก็เติมเต็มตรงร่องที่มันแบบว่าลึกไปนั่นเอง
ค่ะ
ประมาณนี้ครับลำดับต่อไปนะเดี๋ยวผมจะทำการบอกขั้นตอนของคุณเนยเนาะว่าก่อนจะทำเนี่ยเราจะฉีดยาชาเนาะแล้วก็หลังจากนั้นจะใช้เป็นเข็มทู่นะครับในการเติม filler ให้กับคุณเนยนะครับ ตอนนี้หมอก็เติมตัว Fillerใต้ตาเนาะเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างข้างขวานะครับจะเห็นว่าหลังเติมเนี่ยบริเวณตรงร่องใต้ตาเนี่ยก็จะฟูเพิ่มขึ้นมาครับประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเทียบกับข้างซ้ายที่ยังลึกอยู่นะครับ
นี่ค่ะก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ Fillerใต้ตาของเนยนะคะ ตอนนี้คือฟูขึ้นมากเลยค่ะ ไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำเลยค่ะ คุณหมอก็มือเบามาก พี่ๆพนักงานที่นี่นะคะ ก็บริการดีมากเลยค่ะ แนะนำที่นี่เลยนะคะ lotteclinicค่ะ
ลอตเต้คลินิก